สวัสดีค่ะ ก็พบกับแม่มดทิพย์มโนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าปีหน้านะคะ เรื่องเด่นเรื่องดีของแต่ละราศีของใครจะเฮงจะปังกันบ้างนะคะ มาดูกันเราไม่ต้องเลือกนะคะสำหรับวันนี้ไม่ต้องเลือก เพราะว่าแม่มีทั้งหมด 12 ราศีให้คุณเลย คุณก็ดูว่าคุณเกิดราศีไหน คุณจะเด่นเรื่องอะไร จะโชคดีเรื่องอะไรในปีหน้านะคะ เรามาดูกันราศีมังกรปีหน้าเป็นปีแห่งทรัพย์แห่งโชคหลังจากที่เหนื่อยหนักกับการดิ้นรนเรื่องเงินนะคะ ต้องหยิบยืมต้องเหนื่อยต้องดิ้นรนนะคะ ปีหน้าพูดเลยเป็นปีแห่งทรัพย์ แห่งการลงทุนและได้ทรัพย์ พูดและได้ทรัพย์ ปีหน้าเป็นปีแห่งเงินนะคะ ยินดีด้วยใครมีหนี้มีสินปีหน้าก็จะเริ่ม ทุเราเบาบางไปเรื่องเงิน เรื่องเงินทุกอย่างจะดีในทุกๆด้านนะคะ แต่อย่างใดก็อย่าลืมนะทำบุญสวดมนต์บ่อยๆนะคะ เพื่อให้เสริมทุกอย่างดีขึ้นสำหรับราศีมังกรนะคะ ต่อไป ราศีกุมนะคะ ต่อไปราศีกุมเด่นเรื่องอะไรสำหรับปีหน้า สำหรับราศีกุมนะคะ ปีหน้าที่จะเด่นคือเรื่องงาน ใครคิดจะย้ายงานย้ายเลยย้ายแล้วดี หรือปีหน้ามีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครคิดทำธุรกิจอะไรให้ทำเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะมาให้ชัวร์ก็มาเปิดดวงนิดนึงว่าควรเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ว่าปีหน้าเรื่องงานจะดีมากนะคะ จากผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู ผู้ใหญ่ก็จะเริ่มเอ็นดู มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายนะคะ เรื่องการงานจะดีมากๆสำหรับราศีกุมปีหน้านะคะ ราศีมีน ปีหน้าจะเกี่ยวกับกัลยาณมิตรนะคะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆที่เข้ามาหรือคนที่ไม่เคยเจอกันนานและได้กลับมาเกื้อหนุนกันนะคะ จะได้เรื่องกัลยาณมิตรที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือเมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหาคุณไปหยิบยืมใครหรือไปขอความช่วยเหลือใคร จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ปีหน้าจะเด่นเรื่องเพื่อนที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี เจ้านายที่ดีลูกน้องที่ดี ปีหน้าคือปีแห่งมิตรนะคะ ปีแห่งมิตรนะสำหรับราศีมีนนะคะ ต่อไปราศีเมษเด่นเรื่องการขยับขยาย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ได้ การเรียนต่อการขยายงาน การสมัครงานนะคะ หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับการขยาย นะคะ หรือการ คบหาดูใจกับใครแล้วมันมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้บ่งบอกถึงคุณจะทำอะไรก็ตาม มันจะเกิดการขยับขยายไปในทิศทางที่ดี นะคะในทุกๆเรื่องสำหรับราศีเมษนะคะต่อไปพฤษภนะคะเรามาดูว่าปีหน้าเราเด่นเรื่องอะไรนะคะปีหน้าเด่นเรื่องการเรียนการศึกษานะคะใครที่คิดอยากศึกษาอยากเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องความรู้อาชีพครูบาอาจารย์ครูผู้สอนครูผู้ให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับใช้ปากเป็นเซลล์เป็นการขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นธุรกิจที่รุ่งเรืองและร่ำรวยนะคะเรื่องโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรู้หรือเราตั้งใจจะไปสอบหรือศึกษาอะไรไปทำเลยนะคะมันจะเกิดความสำเร็จแต่ด้วยคุณถ้าคุณจะไปสอบหรือทำอะไรก็ตามมาติดตรงที่คุณเป็นคนที่ว่าอยากทำก็ทำพอไม่ทำก็ไม่ทำเลยปีหน้าให้ตั้งใจและสิ่งที่ตั้งใจจะสำเร็จผลเกี่ยวกับความรู้ทั้งหมดนะคะ สำหรับเมถุนปีหน้านะคะจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือไม่ว่าพรอันใดที่คุณตั้งจิตภาวนาไว้ขอพรไว้ปีหน้าคือปีแห่งการได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์พ่อแม่นะคะปีหน้าเป็นปีแห่งการได้รับพรในทุกๆทิศทุกทางคุณจะได้อะไรแบบงงๆเงินมาแบบงงๆงานมาแบบงงๆเป็นลักษณะของพรของมือที่มองไม่เห็นมาช่วยหนุนกับสิ่งที่คุณตั้งจิตภาวนา สำหรับเรื่องนี้คือเด่นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้แห่งความสำเร็จด้วยเช่นกันยินดีด้วยนะคะสำหรับราศีเมถุนนะคะสำหรับราศีกรกฎนะคะสิ่งที่เคยขาดหายไปสิ่งที่เคยเอาง่ายเหมือนเราเคยทำธุรกิจแล้วเจ๊งหรือทำอะไรที่มันไม่สมหวัง สิ่งเหล่านั้นเราจะได้คืนมาทั้งหมด เราเคยมีเงินเราเคยมีความสุขเราเคยมีอะไรก็ตาม ปีหน้าจะปีแห่งการได้ของเก่าคืน ของของเราคืน หรือใครที่มีบุญเก่าทำบุญมาเยอะนะคะหรือมีทรัพย์เก่า ปีหน้าเป็นปีแห่งการเบิกทรัพย์ของคุณเป็นการแห่งคุณได้อะไรของของคุณกลับคืน อย่างเช่นคุณเคยไม่ประสบความสำเร็จในปีไหนๆก็ตามปีหน้าจะเป็นปีแห่งการย้อนกลับแห่งความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะสำหรับกรกฎแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะสำหรับกรกฎถ้าเสริมก็อย่างที่บอกนะคะให้งดเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ7วันหรือทุกวันพระเพื่อเป็นการเสริมในเมื่อบุญบารมีเราจะย้อนกลับเราก็เสริมให้มันมากขึ้นนะคะสำหรับกรกฎนะคะสำหรับราศีสิงห์สำหรับปีหน้าราศีสิงห์จะได้รับทรัพย์ปะปายหรือใครเสี่ยงโชคก็จะได้เป็นลักษณะของปะปายนะคะจะไม่ได้โชคใหญ่แต่จะได้เรื่อยๆให้ระวังการทะเลาะวิวาทอันนี้จะเป็นการบอกให้เรื่องระวังเนาะเด่นเรื่องการทะเลาะวิวาทมีปากเสียง หรือมีเกณฑ์อุบัติเหตุผ่าตัดปีหน้าให้ระวังนะคะ ให้ระวังเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เตือนนะคะสำหรับราศีสิงห์ให้ระวังอุบัติเหตุผ่าตัดทะเลาะวิวาทนะคะไพ่ใบนี้ให้เราระวังเรื่องอารมณ์ นะคะขึ้นขึ้นลงลงเพราะด้วยความที่หนูเป็นคนพูดตรง คิดตรงทำตรงนะคะผิดคือผิดถูกคือถูกนะคะอยากให้เบาบางเรื่องอารมณ์นะคะแล้วก็ให้เสริมเรื่องในการทำสังฆทานปุ๊บให้หนูใส่เหมือน ที่โกนศีรษะของพระอะค่ะใส่ลงไปด้วยนะคะทุกครั้งที่เราไปทำสังฆทานนะคะแก้เคล็ดนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะจะได้รับทรัพย์ปะปายเนาะ สำหรับปีหน้าราศีสิงห์จะได้รับทรัพย์ปะปายหรือใครเสี่ยงโชคก็จะได้เป็นลักษณะของปะปายนะคะจะไม่ได้โชคใหญ่แต่จะได้เรื่อยๆนะคะสำหรับราศีสิงห์นะคะต่อไปราศีกันนะคะว่าปีหน้าเราเด่นเรื่องอะไรเรามาดูกันปีหน้านะคะเรื่องความรัก เราใครที่ยังไม่มีคู่ปีหน้ารอเลยคุณจะเจอคนที่ใช่คนที่ซื่อสัตย์สำหรับคุณที่คุณไม่ต้องโหยหาและไม่ต้องเจอของมีเจ้าของและนะคะปีหน้าเป็นปีแห่งความซื่อสัตย์เจอคนที่ซื่อสัตย์นะคะหรือใครที่มีคู่อยู่ถ้าหนูอยากเติมความหวานอยากเติมความรักให้กลับมาชื่นมื่นนะคะอัคนีตัวหอมรับรองว่าสิ่งเดิมๆสิ่งดีๆจะกลับมาสำหรับคู่ที่จำเจและไม่รักกันหรือสำหรับใครที่ยังวนเวียนอยู่กับคู่ที่มีเจ้าของรักไม่สมหวังอัคนีตัวหอมค่ะคุณลูกยืนหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เรื่องความรักดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่ส่วนใครมีคู่นะคะความรักก็จะดีขึ้นหลังจากไม่ค่อยสนใจกันไม่เข้าใจกันก็จะดีขึ้นสำหรับไพ่ใบนี้ก็เด่นเรื่องความรักที่สมบูรณ์นะคะต่อไปราศีตุลประจำปีหน้าเด่นเรื่องอะไรปีหน้านะคะหลังจากที่เราเป็นคนยอมมาตลอดนะคะปีนี้เราจะมีเดชมีอำนาจนะคะ เด่นเรื่องเดชเรื่องอำนาจคืออะไรเราจะมีคือพูดอะไรและใครฟังเรามากขึ้นจากที่เราต้องฟังเขาตลอดเวลาเราจะมีอำนาจในการพูดมากขึ้นในการตัดสินใจมากขึ้นหนูจะมีแรงผลักดันบางอย่างให้หนูเป็นคนกล้าพูดมากขึ้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงหนูจะชนะศัตรูหมู่มารหนูมีปัญหากับใครอะไรก็ตามหนูก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะหรือใครติดหนี้หรืออะไรเงี้ยไปทวงเลยค่ะปีหน้านะคะหรือหนูจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเดชเกี่ยวกับอำนาจหนูเป็นผู้ชนะนะคะแล้วก็หยุดที่จะช่างมันไม่เป็นไรไม่เอาค่ะลุกกลับมาเป็นสายบู๊นิดหนึ่งค่ะเพราะปีหน้าเป็นปีที่เสริมหนูเรื่องอำนาจบารมีนะคะสำหรับราศีนี้นะคะราศีพิจิกนะคะถามว่าจะเด่นเรื่องอะไรแม่มองว่าเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์การพูด อาชีพไหนก็ตามที่เกี่ยวกับการพูดการ present ได้เงิน อย่างเดียวเลย แต่ต้องเข้าให้ถูกทางนะคะเพราะว่าปีหน้าจะเป็นปีแห่งการเหมือนได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ถ้าหนูจะติดต่องานอะไรก็ตามหรืออะไรก็ตามให้เน้นไปทางผู้ใหญ่ ปีหน้าหนูมีณเมตตาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ เข้าหาผู้ใหญ่ นะคะแล้วจะดีแล้วจะปังแน่นอนปีหน้าต่อไปราศีธนูนะคะราศีสุดท้ายของปีเรามาดูกันว่าปีหน้าหนูเด่นเรื่องอะไร ปีหน้าหนูจะได้อะไรที่มั่นคงและเป็นหลักเป็นฐาน ปีหน้าหนูมีเกณฑ์ได้รถได้บ้าน ได้แต่งงานได้มีบุตร นะคะ หนูมีเกณฑ์ตามนี้แน่นอนนะคะ คุณลูก แต่อย่าลืมว่าอย่าขาดที่จะเสริมบารมีตัวเองไปเรื่อยๆสำหรับธนูเนี่ย แม่อยากให้เน้นไปเรื่องการให้ชีวิตให้ชีวิตคืออะไร ปล่อยปลาหน้าเขียงบ่อยๆ สักเดือนละครั้งกี่ตัวก็ได้ลูกเพื่อเสริมบารมี เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้ มันเป็นอะไรที่ใหญ่ บ้านรถธุรกิจ ลูก เงินก้อน ปีหน้ารอรับทรัพย์แน่นอนค่ะสำหรับราศีธนู